สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาเมษนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนมิถุนายนนะครับที่สมผุดในกระดานเนี้ยสมผุดณวันที่หนึ่งมิถุนาจริงๆหนึ่งมิถุนาเนี่ยพุธเนี่ยยังอยู่ที่เมษอยู่ประมาณยี่สิบเก้าองศาเนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะเดี๋ยว สองหรือสามมิ วันที่สองวันที่สามมิถุนายนเนี่ย น่าจะยกไม่เกินสามฮะยกมาที่พฤษภแล้วนะฮะแล้วเราก็ทายเดือนมิถุนาทั้งเดือนก็ยกมาซะเลยนะฮะยกมาซะเลยนะฮะ อ่ะเริ่มกันครับ ลัคนาเมษเนี่ยดาวประจำตัวท่านคือดาวอังคารนะฮะณวันนี้เดี๋ยวนี้อังคารสถิตในราศีกรกฎ นะครับ ภพพันธุอ่าตัวเองมาอยู่พันธุนี่นะฮะตัวเองมาอยู่พันธุนะฮะเท่ากับว่าพันธุแปลว่าอะไรพ่อแม่พี่น้องครอบครัวถ้าเป็นหลักทรัพย์ก็บ้านที่ดินยานยนต์อันนี้คือความหมายพันธุตัวเองมาข้องเกี่ยว มาข้องเกี่ยวเต็มเต็มเลยเรียกว่านะฮะ อังคารเนี่ยราศีละสี่สิบห้าวัน นะฮะราศีละสี่สิบห้าวันนะครับ ทีนี้ก็อยู่ตรงนี้อีกพอสมควรเลยนะฮะอยู่อีกพอสมควรเลยนะครับนะฮะ อังคารอยู่นี่มายุ่งข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะฮะมายุ่งกับข้องเกี่ยวเรื่องนี้ไม่ได้มาคนเดียว นะครับ มากับดาวศุกร์ด้วย นะฮะศุกร์เป็นใครศุกร์มาจากพฤษภครับศุกร์มาจากการเงินอ้าวแสดงว่า คุณต้องเอาเงินของคุณเนี่ย มาข้องเกี่ยวเกี่ยวกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นหลักทรัพย์ก็บ้านที่ดินยานยนต์ มีเรียกว่ามาใช้เงินใช้ทองในจุดจุดณจุดจุดเนี้ย เอาเงินเอาทองมาใช้แหละแต่จะใช้ด้วยเหตุอะไรล่ะเออ จะใช้ด้วยเหตุอะไรล่ะ อ่ะนะฮะใช้ดีก็ได้ใช้ร้ายก็ได้ ใช้ดีก็ใช้ซื้อนะฮะใช้ร้ายก็ใช้ซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะหรือ เกิดพันธุเกิดความเสียหาย ต้องใช้เงินใช้ทองมาแก้ปัญหานี่ถ้าทายร้ายถ้าทายดีเอ๊ะ ในช่วงสี่สิบห้าวันนี้ฉันจะซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถยนต์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับนะฮะ บางทีเนี่ยให้เงินให้เงินเป็นก้อนๆหรือว่าให้เงินเป็นเรื่องเป็นราวกับ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ หรือว่าพี่น้องเนี่ย ตรงนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะแต่แต่โหราศาสตร์เราเนี่ยถือว่าให้เนี่ยถือว่าถ่ายเสียแต่จริงๆมันไม่เสียหรอกก็ฉันจะให้พ่อให้แม่ให้ญาติผู้ใหญ่ให้พี่ให้น้องฉันน่ะฉันเต็มใจให้ตรงนั้นก็ได้แต่เนื่องจากการให้อ่ะก็คือให้ออกไปอ่ะอืมให้ออกไปอ่ะเราถือว่าเสียไหมถือว่าเสียถือว่าเสียจริงๆมันไม่เสียหรอกก็ฉันเต็มใจให้อ่ะ นะฮะก็ฉันเต็มใจให้ทายอย่างนั้นได้ครับทายอย่างนั้นก็ได้นะครับต้องต้องต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องดวงกับความเป็นจริงร่วมด้วย นะฮะ ถ้าดี เอ๊จะรู้ยังไงว่าดีอ่ะถามใครดีไม่มีใครฮะตอบคำถามนี้ได้ดีกว่าท่านทักษาเนี่ย นะครับ อังคารจรน่ะศุกร์จรในปีนี้นะสององค์เนี้ยเป็นอะไรมาล่ะ นะถ้าเป็นเดชศรีมนตรีอ่ะอันนั้นดี ถ้าเป็นกาลกินีล่ะ <laughs> ถ้าเป็นกาลกินีล่ะอันนั้นกาลกินีคือไม่ดีไม่งาม นะฮะแสดงว่า มีเหตุซ่อมบ้านซ่อมรถละทีนี้ล้อมรั้วที่ดินอะไรอย่างเงี้ย เกณฑ์นี้ก็ได้นะเกณฑ์นี้ก็ได้เอาถ้าเป็นนะฮะถ้ามีใครสักคนเป็นกาลีอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้ ทีนี้อังคารนอกจากเป็นตนุรักษ์แล้วเป็นใครอีกมาจากพิจิกพิจิกก็เป็นมรณะ มรณะพันธุอ้าว อ่าอันนี้ตีตีแบบว่าไงมรณะพันธุถ้ามรณะพันธุนี่ แล้วมีเงินทองมาอยู่อย่างนี้ด้วยอ่าถ้าเอามรณะมาแทนแทนตนุรักษ์ตนุรักษ์ร่วมมรณะมาอยู่พันธุ ถ้าเป็นทรัพย์สินก็ทรัพย์สินเสียหายละบ้านรั่วไฟ ดับน้ำไม่ไหลอะไรก็ได้ นะฮะที่ดินมีปัญหาอะไรก็ได้ รถยานยนต์มีปัญหาอะไรก็ได้ใช้เงินใช้ทองในการแก้ไขหรือ ต้องขออนุญาตนิดนึงญาติผู้ใหญ่ป่วยคุณพ่อคุณแม่มีอาการเจ็บป่วยใช้เงินใช้ทองรักษา อันนี้ถ่ายได้อันนี้ถ่ายได้ นะฮะถ้าเป็นถ้าเป็นสีสีก็รักษาแล้วก็หายไปถ้าเป็นกาลีอาจจะรักษาเนิ่นนานหรือว่าใช้เงินมากกว่าที่จะต้องใช้อ่าตั้งงบไว้พันหนึ่งอ้าวกลายเป็นพันห้าอะไรอย่างเงี้ย รักษาซ่อมบ้าน แม่สักหมื่นหนึ่งไง อ้าวผ่านไปแล้วเดี๋ยวพอช่างบอกเฮ้ยตรงนั้นตรงนี้ <laughs> นะฮะงอกเลยงอกงอกอ่ะซัดไปสามสี่หมื่นตั้งใจไว้หมื่นซัดไปสามสี่หมื่น อ่าถ้าเป็นกาลีอาจจะหวยออกอย่างนั้นก็ได้ถ้าเป็นสีคุยกันไว้หมื่นจบที่หมื่นจบอ่าแก้ไขได้แก้ไขได้จบไหมจบอะไรอย่างนี้ ทีนี้ศุกร์เนี่ยยังเป็นการเงินไม่ว่าฮะ ศุกร์ ศุกร์มาจากลัคนาตุลราศีตุลเนี่ยฮะมาจากราศีตุลเนี่ย เขาเป็นปัตตนิปัตตนิคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญา คุณ คู่สัญญาอะไรฮะคุณกับผู้รับเหมาก็เป็นคู่สัญญาแล้วนะ คุณไม่ได้ทำงานนี้เนี่ยไม่ได้ลงทุนมาปีนบ้านเองไม่ไม่ได้มาลงทุนมาปีนบ้านเองหรอกจ้างเขาทำนั่นแหละมีคู่คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาแล้ว ก็อยู่แถวแถวนี้แหละดาวสองดวงเนี้ยก็ประมาณนี้แหละในเดือนมิถุนายนนะนะในเดือนมิถุนายนก็อยู่แถวแถวนี้แหละนะฮะทีนี้ โอ้ยที่บ้านใครมาอยู่ <laughs> พระรหัส ราหูมาอยู่ที่บ้านอ่ะราหูมาอยู่ตั้งแต่โอ้ยนานแล้วนะอยู่เป็นปีแล้วนะราหูอยู่มาครบปีแล้วนะ แล้วจะอยู่จนถึงกลางเดือน ตุลาคมปีนี้แหละ ปีนี้แหละ นะฮะ ราหูเนี่ยเขามาจากราศีกุมเนี่ยก็คือลาภผลลาภผลมาทับลัคอันนี้ก็ทายดี นะอันนี้ก็ทายดีแต่จริงๆอ่ะมันทายมานานแล้วแหละแต่มีพระรหัสมาเสริมมาจุดระเบิดอะไรเพิ่มเติมไหมพระรหัสเป็นใครพระรหัสเป็นใคร พระรหัสเนี่ยมาจากที่มีนกับ ธนู นะฮะ ธนูเนี่ย อ่าสุภะ <coughs> คันลองชีวิตต่างถิ่นแดนไกล หรือที่มีนี่ก็วินาศนะ มีความเสียหายอะไรเข้ามาไหมตรงนี้ถ้าตรงเนี้ยมีความเสียหายถ้าเอาถ้าเอาวินาศมาตีนะมีความเสียหายด้านลาภผล ก็มาดูตรงนี้ด้วยอาจจะทำให้ตรงเนี้ยซ่อมบ้านซ่อมรถอย่างที่ว่ามีความเสียหายมาก็ซ่อมบ้านซ่อมรถไปสิ ก็จบตรงนั้น อ่ะหรือพระรหัสล่ะถ้าพระรหัสแทนค่าด้วยต่างถิ่นแดนไกลล่ะเพราะว่าสุภะต่างถิ่นแดนไกลก็ได้วินาศนะต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ และวินาศนะยังเป็นเบื้องหลังก็ได้อ่ะเราเอาต่างถิ่นแดนไกลมาก่อน ต่างถิ่นแดนไกล มาเจอลาภผลลาภผลรออยู่แล้วยังไม่มีใครมาก็เงินเหมือนกับถือเงินรออยู่อ่ะเจ้าตัวยังไม่มาหรือยังไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายมาหรือว่ามาสัมพันธ์เนี่ยลาภผลเนี่ยก็เหมือนกับมีลาภมีผลอยู่นะมีลาภมีผลอยู่นะนะมีลาภมีผลอยู่นะประมาณเนี้ยนะฮะ พอพระรหัสมา อาจจะบอกว่ามีลาภมีผลจากต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาร่วมก็ได้ มีลาภมีผลจากต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาร่วมก็ได้นะฮะหรือ มีลาภผลแบบลับๆนี่ มีลาภผลแบบลับๆไม่บอกใครนะลาภผลเนี้ยฉันไม่บอกใครไม่บอกใคร <laughs> ไม่บอกใครมีลาภผลแบบลับๆเข้ามาในดวงชะตาก็ได้ นี่พระรหัสเขาบอกอย่างนี้ นะฮะอ่ะ ถ้าเป็นกาลกินีล่ะพระรหัสเออต้องคุยก่อนต้องเอาทักษะมาเทียบ จะให้เมษทุกคนเหมือนกันไม่ได้พระรหัสมาทับเนี่ย ถ้าคุยรวมๆอ่ะมันดียังไงพระรหัสทับมันดีอยู่แล้วล่ะพระรหัสมาทับอ่ะ ยังไงพระรหัสมาทับก็ต้องดีก่อนล่ะครับแต่ มันดีกับทุกคนในโลกนี้อาจไม่ดีกับคุณก็ได้นะนะคุณที่เป็นคนเมษคนนั้นน่ะ เพราะอะไรฮะมาต้องดูว่าเขามาอย่างไรอ่ะถามทักษะดู อ่ะถ้ามาอย่างกาลกินี <laughs> ถ้ามาอย่างกาลกินีนะไอ้ลาภผลที่ได้มาระวังฮะเกิดความเสียหายทางลาภผลอ่ะถ้าเป็นกาลีนี่เกิดความเสียหายทางลาภผลเลยล่ะเสียตังค์ตรงนี้ด้วยมาเสียตังค์จอพันธุด้วย นะฮะ ถ้า เป็นเรื่องของต่างถิ่นแดนไกล เรื่องมีเรื่องเดือดร้อนจากต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาทับดวงชะตาและต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัด บางคนก็ต่างประเทศก็นะอ่ะ ต่างประเทศก็ได้นะต่างจังหวัดก็ได้นะ มีเรื่องเดือดร้อนจากต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาเดือดร้อนและมาอยู่กับลาภะ เดือดร้อนถึงลาภถึงผล เดือดร้อนถึงลาภถึงผล นะฮะนะฮะนะหรือ ไอ้เรื่องที่เคยทำเอาไว้ที่ปิดไอ้เรื่องที่ทำเอาไว้ปกปิดเอาไว้อะ มันมาเดือดร้อนนะนะ มันมาเดือดร้อนแล้วนะโดยเฉพาะเดือดร้อนตัวเองเกี่ยวกับลาภกับผลด้วยอ่ะเบื้องลึกเบื้องหลังไงวินาศนะเป็นกาลีไง อ่ะเป็นกาลีไง อ่ะถ้าเป็นสีล่ะ <laughs> ถ้าเป็นสี ก็ดีดิเป็นสีดีเป็นสีอ่ะถ้าเป็นสีนี่ก็ เกิดลาภผลจากต่างถิ่นแดนไกลให้หรือต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยต่างจังหวัดต่างประเทศ หรือสิ่งที่ทำเก็บเอาไว้มาออกดอกออกผลในช่วงนี้นะเอาทายได้อย่างนั้นนะนะทายแต่ อันนี้ก็ไม่ทายเดือนนี้จริงๆก็ไม่ได้ทายเดือนนี้เพราะรหัสราหูเนี่ยอยู่กันเป็นปี นะฮะอยู่เป็นปีนะครับอยู่เป็นปีพออยู่เป็นปีเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของไอ้ลาภผลที่ว่าอาจจะเป็นลาภผลเกี่ยวกับครอบครัวได้ลาภผลอะไรไหมบ้านที่ดินยานยนต์ให้ลาภผลอะไรไหมเลขที่บ้านให้อะไรเลขที่รถให้อะไรเปล่า <laughs> เออทายอย่างนั้นแหละเออแต่ไม่ผมไม่ค่อยชอบทายแล้วแต่เออมันก็ได้แหละ <laughs> ประมาณนั้นนะอ้าวทีนี้มาดูพระเสาร์ เสาร์เป็นใครอ่ะ เสาร์คืองานครับกรรมะการกระทำการงาน มางอกเงยดีเสานี่ดูให้ดีนะ เสาให้ดูให้ดีนะนะ นะดูทักษะให้ดีนะเสากาลีนี่ถ้าเสากาลีนี่ ไอ้เรื่องเสียหายนี่จากงานงานที่เสียหายเนี่ยงอกเงยชะมัดเลยแต่ถ้าเป็นสีเป็นเดชเนี่ยให้งานที่ งานที่ที่ทำอยู่มันจะ ออกดอกออกผลอย่างดีงามเลยอ่ะ เออประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละอ่ะทีนี้มาดูอาทิตย์ดูพุธบ้าง ร่วมมฤตยูเอาละอยู่ในภพการเงินใครมาอยู่การเงินก่อนเอาเอาอาทิตย์ก่อนอาทิตย์เป็นใครอาทิตย์เป็น ปุตตะ ปุตตะคือ ชอบเสี่ยงก็ได้ <laughs> ปุตตะนี่ความรักใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆบุตรบริวาร นะฮะมาอยู่การเงินนะฮะ ไอ้ตรงนี้อย่างที่บอกเห็นไหม พันธุอย่างที่บอกพันธุมันเรื่องของครอบครัวด้วยใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับครอบครัวและบุตรบุตตะปุตตะมาลูกหรือบริวารของคุณ ช่วงนี้มีการใช้เงินใช้ทองมากหน่อยนะ ทายได้อย่างนั้นครับ ไม่ลูกก็บริวารเนี่ย มีเหตุให้ใช้เงินใช้ทองเยอะหน่อยนะเขาบอกอย่างนั้นนะครับอ้าวแล้วพุธล่ะ นะแล้วพุธล่ะ พุธมาจากอาริ อ่าเฮ้ย เออพุธมาจากอะไรอาริคืออะไรอาริคือปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินไงมาอยู่ในภพการเงิน โอ้ยเพิ่งมาอยู่ซะด้วย <laughs> เพิ่งมาอยู่ซะด้วยอ่า มิถุนาเนี่ย เกณฑ์จะมี เกณฑ์จะมีปัญหาทางการเงินเนี่ยก็ต้องทายอย่างนั้นแหละให้ทายยังไงอ่ะอลิมาแล้วนี่ นะฮะ เกิดปัญหาทางการเงินเกิดอุปสรรคทางการเงินเกิดภาระหนี้สินทางการเงิน ใครเป็นคนนำพามา การลงทุนใหม่ๆ บุตรบริวาร เป็นคนนำพาเรื่องนี้มาให้ บุตรบริวารการลงทุนใหม่ๆนำอุปสรรค ภาระหนี้สินเกี่ยวการเงินมาให้ในเดือนนี้ครับ มาให้ในเดือนนี้ครับดาวอยู่อย่างนี้ทายอย่างนี้ นะมฤตยูร่วม ไม่ทันได้คิดมาก่อนบางทีมฤตยูเนี่ย ไม่ทันได้คิดเลยเรื่องเงินน่ะ นะฮะ โดนซะแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือ จะได้ จะได้เงินแบบว่าไงจะได้เงินจากทางซ้ายไปได้ทางขวาก็ได้มฤตยูอ่ะ มีการเปลี่ยนแปลงทางการเงินก็ได้มฤตยูทีนี้มาร่วม ปุตตะนำปัญหามาแบบเฮ้ยแกไม่บอกฉันล่วงหน้าเลยนะไอ้ไอ้อ่าการค้าเนี่ยที่ลงทุนใหม่ๆอ่ะมีปัญหาแบบไม่ทันคิดมาก่อนเลย บุตรบริวารนำปัญหาทางการเงินแบบไม่คิดมาก่อนเลยไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยอยู่ๆอ้าวมีปัญหาโอ้โหบอกแบบกระทันหันนะเฮ้ยฉันจะหาเงินทันไหมก็เลยเกิดปัญหาทางการเงินขึ้นแต่ก็เดาดาวเดือนอ่ะเดี๋ยวเดือนหน้าเขาย้ายไปก็เรื่องเรื่องใหม่ๆแล้ว ก็แสดงว่ามิถุนายนเขา เขาเนี่ย จุด คือตัวเองอันดับแรกอะสรุปว่าตัวเองกับการเงินนะฮะตัวเองกับการเงิน แล้วมีพระรหัสตรงนี้มาคนที่มาจุดระเบิดเรื่องนี้ บุตรปุตตะฮะ คนที่มาจุดระเบิดการเงินในเดือนนี้คือปุตตะครับ บุตรบริวารหรือการลงทุนใหม่ๆ หรือการกระทำอะไรใหม่ๆเนี่ย หรือการกระทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเพราะงานงอกเงยอยู่เนี่ยการกระทำลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ย สร้างปัญหาแบบไม่คาดคิดมาก่อน ต้องใช้เงินใช้ทองในการแก้ปัญหาเขาว่าอย่างนั้นและที่สำคัญดาวเกตก็อยู่ที่ราศีสิงห์ด้วยภพปุตตะด้วยเกตเป็นยังไงเหรอเกตคือดาวไม่นิ่งฮะดาววุ่นวายครับ ไม่ค่อยนิ่งอะวุ่นวุ่นสักนิดนึงอะไรวุ่นวุ่นเหรอบุตรบริวารการลงทุนใหม่ๆ ค่อนข้างจะวุ่นวุ่นสักหน่อยนะในเดือนนี้นี่เขาบอกอย่างนี้ นะตรงนี้สมบัติสมรสก็ได้หรือใช้เงินกับครอบครัวก็ได้อย่างที่บอก พันธุเป็นครอบครัวด้วยปุตตะก็อยู่ในครอบครัวไหมล่ะ คนที่ คุณดูแลอยู่บริวารก็คนในครอบครัวไหมล่ะ นั่นแหละเขามานำปัญหาการเงินแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวมาให้ และคุณก็แก้ไขไปสิแก้ไขแล้วก็จบแล้วเดือนหน้าเขาก็เยอะดาวเขาก็เดินหนีทั้งอาทิตย์ทั้งพุธเขาก็เดินหนีเรื่องราวก็จบไปมันเป็นเรื่องของมิถุนายนเดือนนี้ อันนี้ ทายรายเดือนก็เป็นประมาณนี้แหละ นะฮะ จะให้เมษทุกคนเหมือนกันไม่ได้เนื่องจากมีทักษะที่ต่างกันและที่สำคัญเหนือกว่าทักษะคือดาวเดิมครับ <coughs> นะดาวเดิมอยู่อย่างไรถ้าอยู่ให้คุณแถวนี้มีใครให้คุณ เรื่องราวก็กระจี้รี่นะฮะนิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวเดียวก็แก้มีปัญหาเงมีปัญหาเหรอแก้ง่ายๆครับ ถ้าดาวตรงนี้ให้โทษแล้วก็ นะฮะปัญหาเหมือนกันเล็กนิดเดียวก็คือขี้ผงเข้าตาละครับเรื่องแค่ขี้ผงเข้าตาละครับ นะฮะแต่แค่ยากชะมัดเลยมันมองไม่เห็นหน้า <laughs> นั่นแหละนั่นแหละเรื่องก็ใหญ่ๆลุกลามขึ้นนิดหนึ่ง แต่อย่างไรก็เอาอยู่เพราะเดี๋ยวดาวเขาเดินหนีเขาไม่ใช่ถ้าดาวปีก็ย้ำอยู่อย่างนั้นนะเหมือนเราตีแผลเดิมมาให้เจ็บอยู่อย่างนั้นทีนี้เดี๋ยวพอดาวเดินหนีเดินหนี แล้วก็แล้วกันไปคุณก็แก้ปัญหาของคุณสิก็จบกันตรงนั้นก็ประมาณนี้แหละฮะ นะฮะประมาณนี้แหละลัคนาเมษในเดือนมิถุนายนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะ สวัสดีครับผม